พ่อก็นั่งอยู่เนี่ยแล้วก็ นั่ง นั่งพิงปืนอยู่อย่างนี้ แล้วพอตู้มก็โผล่ไปก็ขว้างระเบิดยิงกราดไปชุดเดียวมันก็สวนแล้วไอ้อีรานโผล่ไปตรงนี้โดนสวนเลย เพราะมันมีพวกที่กระจายไปหลบไป
ครับปะทะกันนานไหมครับตอนนั้น
โอ้ยประมาณห้านาทียิงได้ประมาณแม็กกว่าๆก็ยิงไม่ได้แล้วเงียบเลยเพราะยิงมากมันสวนเลยแล้วกลัวโดน อาร์ พี จี ด้วยตอนนี้มันมันได้แต่สวนด้วยอากามา อาร์ พี จี ยังไม่สวนทุกคนเงียบหมดโอ้โหไม่ต้องบอกเลย
พวกเราเงียบหมด
เงียบหมดเลยต้อง
แล้วทางเขาล่ะครับ
มันก็เงียบไปนะแต่ได้ยินเสียงคนบาดเจ็บร้องอยู่ข้างล่างเยอะแล้วมีเสียงเคาะเกาะพวกข้างล่างไงที่มันขึ้นมามันรู้แล้วโดนซุ่มใช่ไหมเขาก็เคาะเกาะอ้อมไปนู่นเลยนู่นอ้อมขึ้นไปนู่นเลย
คนเจ็บ อ๋อออมขึ้นนู่นเลย
นั่นไงเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะวางทุ่นระเบิดวางอะไรนี่นี่เป็นยุทธวิธีนี่คือพื้นที่สังหารเขารู้พื้นที่ซุ่มของเรา
ครับ
เราจะวางทุ่นวางอะไรเขาก็เลยไม่กล้าเขาก็คิดว่าเฮ้ยสว่างกูจะจัดการมึงคล้ายๆอย่างนั้นตอนนี้เราเนี่ยโชคดีเพราะว่าเราวิทยุได้
ครับ อืม
บอกกองหนุนเคลื่อนที่มาได้เลยว่าถ้าผอคออย่างหนักมีพวกเราบาดเจ็บด้วยหนึ่งนายไอ้พวกผอคอก็ที่ว่าจะเข้ามาก็เลยเอ้ยมี reserve ขึ้นมานี่หว่า <laughs> มันก็เลยทะงักไปมันก็เลยไม่กล้าแล้วยังมี
ครับ
gunship มาวนอีก
อ๋อ
เพราะว่าเนกถ้าให้ gunship มาคุ้มครองเลย gunship มายิงกราดบนเนินเราก็ขว้างระเบิดควันออกไปบอกผอคอไปรวมกำลังอยู่ข้างหน้านู่นแหละ